สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ฝ้ายพามาดูบอนสีนะคะ ในบ้านโป่งตะเบ้านะคะ ใช่ไหมคะโป่งตะเบ้าอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
แดนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
วันนี้เรามาสวนพี่สาวนะคะ ชื่อว่าสวนอะไรคะ
สวนจินตนาบอนสีค่ะ
จินตนาบอนสีนะคะ
ใช่
มีอะไรบ้างคะนี่วันนี้
โอ้อันนี้
ว้าว
หลาย
อันนี้คือบอนที่แบ่งจำหน่ายใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้ถ้าอย่างหนุมานจองถนนนั่นขายยังไงคะพี่
นี่ขายอยู่ที่790ค่ะ
790 นะคะ
ใช่กัดสีแล้ว
อ๋อ ส่งออนไลน์เหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ พวกส่วนมากจะเป็นพวกใต้เนาะอีสานนะเยอะ
ค่ะ 790แล้วถ้าเป็นสีปาดล่ะคะพี่
สีปาดก็ราคาเดียวกันค่ะ
790 นะคะ
ใช่เลือกได้เลยถ้ามาถึงสวนนี้เลือกต้นสวยๆได้เลยค่ะ
สวยๆเลย อ๋อ ถ้ามาถึงสวนนะคะ
ใช่ เลือกได้เลย
ก็
ส่วนมากก็จะเริ่มทำจำนวนเนาะตั้งแม่ตั้งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วไอ้ต้นเล็กๆนี่คือต้นอะไรคะพี่
อันนี้เป็นลูกไม้ค่ะ ต้องเลี้ยงเขาอีกสักหน่อยนึง
อ๋อ ยังขายไม่ได้เนาะ
ใช่ใช่ยังขายไม่ได้เพราะเขายังไม่กัดสี
แล้วหนุมานอันนี้มันคือมันแผงเหรอคะ
อันนี้
หรือว่ายังไงคะ
อ๋อมันน่าจะแบบเป็นลายแต่ก็สวยนะ แต่บางคนก็ชอบแบบนี้เลย
ค่ะ อ๋อหนุมานอมพระพานะคะ
กัดสีนี่จะ อันนี้นี่ข้าวเฝ้าค่ะ
อ๋อเข้าเฝ้า ต้นละเท่าไหร่คะพี่
ใช่ อันนี้น่านี่ข้าวเฝ้า เนี่ยเหรอคะนี่หนูปล่อยอยู่ที่790เหมือนกัน ใช่ค่ะ
790นะคะ โอ้ แล้วสีขาวๆนั่นคือ
ต้นใหญ่ เออฮกหลงขาวค่ะ
ฮกหลงขาวนะคะ ก็คือแบบนี้ต้นละเท่าไหร่คะ
อย่างเงี้ย690ค่ะใหญ่แล้วด้วยใช่
อ๋อมันจะมี
มันเริ่มกัดสี
อันนี้คือของไทยเลยใช่ไหมคะพี่
ใช่ไทยหมดค่ะ ไม่มีของนอกเลยมันก็จะเป็นสุโขทัย
อ๋อ โอ้สุโขทัยขายยังไงคะ
ใช่ แล้วก็จะเป็น สุโขทัยนี่ขายอยู่ที่1,200 1,300อะค่ะใช่
1,200 1,300
เริ่มกัดสีแล้ว
สวยมากๆค่ะท่านผู้ชม
ใช่ใช่
แล้วถ้าอันนี้ไก่ทองประเสริฐหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะใช่เริ่มกัดสีแล้วค่ะ
อืไก่ทองประเสริฐต้นละเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ตกต้นละ800ค่ะ
800 บาทนะคะโอ
ใช่ใช่ เริ่มใหญ่หมด้แล้วเนาะ
ค่ะ
ตอนแรกจะคือจะขาย size baby มากเลยนะเล็กๆอย่างเงี้ยส่งลูกค้าก็ง่ายอย่างเงี้ยมันส่งยากแล้วไง
ค่ะ อันนี้คือ
ส่วนมากจะไม่ค่อยขาย
มีตู้เดียวใช่ไหมคะที่แบ่งขาย
อ๋อก็จะให้ชมหลายตู้ก็มีอยู่ค่ะ เก็บตั้งแม่ทำจำนวนเยอะๆอยู่
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นตั้งแม่ค่ะ
มีอะไรแนะนำบ้างคะพี่
โอ้โหส่วนมากก็ปล่อยตู้ <laughs> ตู้เนี้ยเปิดได้ค่ะ
<laughs>
เปิดได้ เปิดได้ชมได้ค่ะ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อืม
อันนี้ก็จะเป็นต้นตั้งแม่แล้วเนาะเพิ่งเข้าวงการมา5 เดือนเองค่ะ
โห5 เดือนมีเยอะมากเลยนะคะโห
ใช่ ใจรักใจรัก
ท่านผู้ชม สวยมากๆค่ะอันนี้
ใจรักค่ะนี่เริ่มเป็นสาวกันละ
โหเดี๋ยวไฟซูมให้ดูทั้งหมดเลย
บางตัวก็เลี้ยงยากเหมือนกันนะ
ใช่ไหมคะ โห
ใช่ถึงขนาดแบบประงบประหงมเลยอ่ะ
สวยมากๆค่ะพี่ ไอ้ต้นนี้มันเขาเรียกว่าต้นอะไรคะ
อันนี้ เออ
กาญจนาภิเษก
ไม่ใช่ไม่ใช่มงคลสยามค่ะ
อื
อืมสวยมาก
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นหนุมานหาง
แบบนี้คือตั้งแม่หมดเลยนะคะพี่
ใช่ใช่ค่ะ
โหเข้าวงการมา5 เดือนมีเยอะขนาดนี้เลย
5 เดือนเนี่ยสิ้นปี5 เดือนเป๊ะเลยเนี่ย เพราะเข้าที่ 31 สิงหา
โห
ใช่ช่วงนี้5
โอ้
เดือนเป๊ะ
31 สิงหา
สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา4-5 เดือน
โหสุดยอดเลยค่ะพี่
ใช่ใช่
อันนั้นตุ๊กแกเหรอครับ
ตุ๊กแก
แล้วไอ้ที่เห็นมันเป็นเขียวๆที่พื้นนี่มันคือ
โอเค เออแหน่ค่ะทำมันจะทำให้แบบหน้าพื้นน้ำเย็น
แหน่แล้วคะ
แล้วก็น้ำไม่เน่า
อ๋อ
เราต้องตักออกมั่งเนาะเพราะว่าจำนวนมันแบบมันแพร่กระจายไวมากเลย
ค่ะ สวยอุ๊ยอันนี้หนุมานประสานกายหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ใช่
โหพี่มีแบ่งไหมคะหนุมานประสานกายค่ะสวยมากๆแบบนี้คือมันแพงไหมคะพี่ถ้าเป็นไซส์แบบนี้
โอ้โหยังเลย <laughs> ตั้งแม่มาก เลี้ยงยากเหมือนกัน โอ้โหถ้าเป็นสายพันธุ์แบบนี้นะตอนนี้จับแม่ไม่ได้เลยอะ2-3 หมื่นอะ
2-3 หมื่นนะคะ
ใช่
โหเข้าวงการมา
ถ้ายังเล็ก เล็กๆเองนะสองใบเองนะที่เอามาพัน15,000
5 เดือนเอง
20,000แล้วอะ
โห
ใช่ตอนเล็ก
เราเริ่มตั้งแต่เริ่มนี่คือลงทุนไปเยอะไหมคะหรือเริ่มเก็บคะพี่
ๆโอ้โห ขนาดนี้ตู้ทำเองนะคะ
เออใช่ค่ะนี่
โอ้ถ้าไม่งั้นนะ เยอะมาก เยอะค่ะ
นี่ค่ะท่านผู้ชมสวนของพี่เขาคือเป็นตู้
ตุ๊กแกนั่นเท่าไหร่เหรอครับซื้อมา
ตุ๊กแกซื้อมา 5,700ค่ะตอนแรกเขาเอาแปดเอ้
ที่ทำเองเลยนะคะนี่ ตู้ที่ทำเองแบบว่าใช้ไม้ไผ่เนาะต่อคือสุดยอดค่ะแล้วก็ใช้พลาสติกแบบนี้นะคะ
6,000 ก็ต่อเขาก็ให้ 5,700 ยังเล็กๆอยู่เลยอะ
ข้างบนก็จะเป็น ผ้าสแลนนะคะอยู่ใต้ต้นไม้ใช่ไหมคะพี่
ใช่แดดส่งถึงพอดี
โอ้ขนาดตู้ทำเองก็คือ
ทำเอง
แต่ก็ได้ทุนคืนหมดแล้วมั้งคะใช่ไหมคะ
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วเนาะ
แต่ก็ใช่
น่าจะแบบ
นี่ตู้นี้ก็เก็บตั้งแม่เหมือนกันเดี๋ยวให้ดูเนาะ
ค่ะพี่
เอาเปิดได้ค่ะ
ใช่ ตู้นี้ก็เก็บตังแม่นะคะ
ชมได้ชมได้ไม่ซื้อชมได้นี่
โอ
นี่ขยายหน่อเพิ่งปล่อยชมพูทวีปมาเมื่อวานเนี้ย
้ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ชมพูทวีป
น้องเขามาเอาที่กรุงเทพใช่
ขายเท่าไหร่คะพี่ชมพูทวีป
ชม ก็ ฟอร์มอย่างสวยก็ประมาณ2,800 2,500แล้วแต่เนาะบางทีก็ปล่อย 2,300ให้น้องเขาไปเลี้ยงไง
อืม แล้วชายชนแบบนี้ขายยังไงคะอ๋อจองหมดแล้ว
ที่จองหมดแล้ว ก็พอดีกำลังทำจำนวนไว้เนาะกำลังเริ่ม
แล้วถ้าขายเป็นต้นนี่ขายเท่าไหร่คะ
ต้นก็แล้วแต่ความป้ายฟอร์มอะค่ะ
ถ้าเป็นต้นเล็กๆใบเดียวแบบนี้นี่
อย่างเงี้ยก็อย่างเงี้ยเหรอคะโอ้โหอย่างงี้
ค่ะ
ก็คือแบบต้องรอให้สักเออใช่สักสามใบอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยคือยังจะจอง
อยากจะเลี้ยงไว้ก่อนใช่ไหมคะ แล้วถ้าฟอร์มนี้เท่าไหร่คะ
ฟอร์มนี้ก็ประมาณ1,590
อ๋อ 1,590
ใช่ใช่เริ่มป้าย
แล้วรวยล้นฟ้ามีแบ่งไหมคะพี่
ไม่มีค่ะตั้งแม่หมดเลย
อ๋อ
<laughs> อันนี้เพิ่งยังเพิ่งจับมา
อันนี้อะไรครับเนี่ย
แล้วธัญมณีในแม่มันนะคะสวยมาก
ก็คือเหมือนไม้ที่คน
ต้นอะไรเหรอ
ตัวนี้เคยปล่อยไปจะเป็นเกือบ6-7ต้นละเอาไว้ตั้งแม่
ตามหากัน
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ธัญมณีค่ะนี่ตัว item ชอบมากเลย
อัญมณี
โหแต่ไฟชอบหนุมานประสานกายมากเลยค่ะมันไม่ค่อยมีใช่ไหมคะพี่
ใช่ ชอบ โอ้ปีหน้าไปนู่นอ่ะประมาณสัก5-6 เดือนน่าจะโอเคอยู่
มีลูกตุ๊กแกบ้าง
น่าจะมีเยอะขึ้นใช่ไหมคะ
ตุ๊กแกเลอะแค่ไว้เหมือนกันค่ะ
นี่ค่ะ
แค่ตั้งแต่เล็กๆนะแต่แค่ตาเขา
สวยมากๆค่ะท่านผู้ชม
ลูกพวกนี้เราจะไม่จำหน่ายจำหน่ายลูกค้า
ชายชนต้นนี้ก็สวยค่ะ เจ้าจักรพรรดิก็สวยนะคะ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ ไก่
ถ้าเป็นตู้นี้
ไก่อะไรนะเดี๋ยวนี้
สวยมาก
ซื้อมาเหมือนกันไก่
อืม
มีสามตัวอีกสองตัวยังอบอยู่ยังมีปัญหาอยู่
ค่ะ ถ้าใครสนใจบอนสีติดต่อพี่ได้ที่เบอร์โทรอะไรคะ
0815327559ค่ะ
อ๋อขออีกรอบนึงนะคะ
0815327559
โอเคขอบคุณค่ะโหตู้นี้นี่เทพสุดเลยใช่ไหมคะพี่ตู้นี้
ค่ะ ตู้นู้นก็จะเป็นโบราณตอนแรกพี่ใจจริงพี่ชอบบอลเทพนะ
อ๋อ
แต่คือถ้าเราเป็นแม่ค้าเราก็ต้องจับหลายๆตัวเนาะ
ใช่ไหมคะเพราะว่าลูกค้าก็
ใช่เพราะลูกค้าบางทีต้องการไม่เหมือนกันใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่
บอนเทพกับบอนเก่านี่ราคามันทิ้งกันเยอะไหมคะพี่
มันแล้วแต่อย่างหนุมานเนี่ยมันไม่ใช่บอนใหม่นะมันเป็นบอนเก่าแต่ว่าเป็นบอนที่ทำยาก
ค่ะ บอนเก่า อ๋อหนุมานประสานกายใช่ไหมคะ
ก็เลยทนยากใช่มันยิ่งแพงไงคะ
อ๋อแสดงว่าบอนเก่าก็มีตัวที่แพงของเขาบอน
ยิ่งแพงหน่อย ใช่มีค่ะก็เหมือนเก่าเกตอัน item เขาเลยใช่ไหมแต่มันจะมีสายพันธุ์ใหม่ๆขึ้นมาเยอะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นพวกบอนเก่าก็จะหนุมานอะไรเงี้ย
แล้วถ้าเป็น อ๋อ ก็จะเป็น item สุดใช่ไหมคะหนุมานประสานกายเนาะ
ใช่ item ก็ของเขาใช่ใช่ตัวนี้ก็จะเป็นบอนเก่าเหมือนกัน แต่จริงไม่อยากเล่นนะมันเก่า
อืม ทำไมคะ
แต่ก็ต้องเก็บเพราะลูกค้า
ใช่ไหมลูกค้าก็ชอบนะคะ
ไม่ใช่อ่ะลูกค้า
ขายดีด้วยนะคะบอนเก่า
หนูช่วงนี้ก็ทำจำนวนไม่ทันเหมือนกัน ค่อยๆขยายกัน
ช่วงนี้ก็คือตลาดก็คือยังขายดีปกติใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้ก็จะเป็นบอนเก่า
ว้าว
ใช่ค่ะ
ไอ้ต้นนั้นนี่คือต้นอะไรคะพี่แดงๆอ๋อ
อันนั้นหนุมานออกศึกอันนู้นก็จะเป็นเท้าหิรัน
อ๋อหนุมานออกศึกค่ะ
ใช่
แล้วก็ท้าวหิรัญพนสูรนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดาวเพียงดิน
ค่ะ
สุโขทัยสุโขทัยสองนะคะ
อ๋อ
มีหนึ่งมีสองใช่
สุโขทัยหนึ่งกับสองมันต่างกันยังไงคะพี่
เพราะสุโขทัยหนึ่งมันจะเหมือนบอนใหม่อ่ะ อันนี้จะเป็นแนวบอนเก่า
อ๋อ
ของเขาสวย
สุโขทัยอะไรนะคะที่เป็นบอ
ใหม่ใช่ไหม
ลใหม่ค่ะ
ก็สุโขทัยหนึ่งค่ะ
อ๋อสุโขทัยหนึ่ง
นี่สุโขทัยสองใช่อยู่ตู้นู้นเหมือนกัน
สุโขทัยสองเป็นบอนเก่าเหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะ มันก็มันเนาะก็แล้วแต่คนชอบอ่ะ
อ๋อ
ตัวนี้ก็เรื่องยากเหมือนกัน
อ๋อ
นี่ให้ใบ
อืม
หนุมานเอ้ยไม่ใช่ขุนช้างล่มหุบ
ขุนช้างล่มหุบ
ใช่
มีแบ่งไหมคะพี่
ไม่มี ทำจำนวนอยู่แต่ยังไม่ได้เนาะยังไม่ได้นั่นเลยค่ะเพิ่งทำจำนวนไปใช่
อ๋อ โหมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ไอ้ต้นริมสุดนั่นมันคืออะไรคะพี่
ไหนคะอันนี้น่าจะเป็น ท้าลำไพแผงอ่ะ
อ๋อเท้าลำไพแผงนะคะ
ใช่พี่ก็เก็บไว้เหมือนกันเพราะลูกค้าก็เอาไปเยอะเหมือนกันหลายต้น
ฝ้ายเห็นต้นนั้นมันมีดอกมันคือต้นอะไรคะพี่
อ๋ออันนั้นอันนี้จอมทัพค่ะสามต้นนี้จอมทัพหมดเลย
ส่วนใหญ่คือถ้าขยายพันธุ์เร็วๆพี่จะขายขยายพันธุ์แบบผ่าหัวหรือ
พี่ส่วนมากจะ
ใช้ดอกคะ
พี่แล้วถ้ามันไม่ครบอายุจำนวนเนี่ยแบบถ้าเราผ่าถามว่ามีได้เยอะไหมจำนวนได้เยอะมากนะบางคนได้เป็นร้อยร้อย150
ค่ะ
140ชิ้น
ค่ะ
แต่อย่างพี่จะแคะ
ค่ะ
แต่เอาคือ อย่างบอนด่างบอนป้ายเนี่ยเขาออกมาเขาจะเหมือนแม่เขาเด้
ค่ะ อ๋อถ้าแคะ
แต่ถ้าเราผ่าเนี่ยจำนวนได้เยอะจริงแต่อาจจะเน่า
อ๋อ
อาจจะไม่ขึ้น แต่อย่างเงี้ยคือตาเขาจะได้ทุกตาเลยนะแต่เราได้จำนวนน้อยใช่ชัวร์
ถ้าเกิด แคะเคี้ยวใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วถ้าเป็นดอกเงี้ยล่ะคะมันได้ยากไหมคะ
เราก็ผสม ค่ะ
ก็คือการผสม
ผสม ตัวมันเองก็ได้หรือว่าเราจะผสมต่างหากใช่แต่ต้อง
ตัวมันเองได้เลยนะคะ ถ้าตัวมันเองมันจะออกมาเหมือนแม่เป๊ะเลยไหมคะ
เหมือน ค่ะ
แล้วแบบไหนได้เยอะกว่ากันคะพี่
เหมือน โอ้ถ้าทำจำนวนเมล็ดน่ะจะเยอะกว่า
เยอะกว่าใช่ไหมคะ
เยอะกว่าเยอะมาก
เยอะสุดนี่กี่ร้อยคะพี่ดอกหนึ่ง
โอ้ดอกเหรอแล้วแต่ดอกเล็กดอกใหญ่เนาะใช่ความสมดุลของเขา
อ๋อ ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเค วันนี้ก็ขอบคุณพี่มากๆนะคะที่ให้มาอัดคลิปด้วยแล้วเดี๋ยวไปดูบอลต่อ
โอเค ได้ได้นนไฟชนก็มีค่ะตู้นู้นก็สวย
ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ
<laughs> นี่ค่ะเรามาชม
<laughs> แวะมาเที่ยวได้ค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะเขาเป็นแบบนี่เลยค่ะ มีตู้เยอะมากค่ะ แวะเข้ามาชมได้นะคะ แล้วก็ตามเบอร์โทรที่ฝ้ายแจ้งไปเนาะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ